ลองหันกลับไปมองเส้นทางที่มา เปิดหัวใจลองดูนั่นดาวเต็มฟ้าแค่กลับหลังแล้วเดินกลับคืนที่มา
ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ พี่อสมนะครับประจำพื้นที่หมู่ 5 อำเภอธารโต
อย่าเพิ่งถอดใจ
จังหวัดยะลานะครับ
เดี๋ยวตะวันจะคืนกลับมาหาเองดวงที่มันลับลงตรงทะเลใต้ตามไม่ทันก็เพียง
ดีค่ะฉันนะคะพรแก้วเจริญ เป็นอสมของหมู่ 5บรรณาสแจะค่ะ
แค่ย้อนคืนไปสู่ทิศตะวันออก
เส้นทางที่ฝันกับทางกลับบ้านคือเส้นเดียวกัน
ถ้าเข้าใจแล้วก็ลุกขึ้นเดินไปตามที่ใจฝัน
อดทนอีกนิดเถอะนะอีกเดียวก็ได้สบตาตะวัน แค่เดินตามดาวนำทางดวงนั้นเดียวมันก็เช้า
ไม่มีคืนใด ยั่งยืนนาน และไม่มีวันใดไม่เลิกรา พ้นราตรีก็มีที่ว่า ย้อนคืนมาให้เข้าใจ
ให้ความรักนำทางไป
ก็ขอสอบถามเกี่ยวกับความรู้สึกที่หน่วยทหารเข้ามาร่วมงาน ในการออกงานชุมชนงานหมู่บ้านอย่างนี้ครับ มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
มันก็ดีนะมันก็มีความอุ่นใจ มาเยี่ยมผู้สูงอายุก็ ผู้สูงอายุก็สบายใจว่ามีเขามาเยี่ยมเขามาดูแล
อย่าเพิ่งถอดใจ เดี๋ยวตะวันจะคืนกลับมาหาเองดวง